ปีนี้เนี่ยหลายค่ายยังประเมิน จี ดี พี ไทยเอาไว้แถว สอง กลางๆอยู่นะครับสำหรับการเติบโต ซึ่งตัวแปรสำคัญเรื่องหนึ่งเลยก็คือเรื่องของการส่งออกแล้วครับว่าถ้าเรามีความเสี่ยงด้านสูง หรือว่าการส่งออกดีกว่าที่คาดเนี่ยก็อาจจะทำให้ จี ดี พี เติบโตได้มากกว่าที่ประมาณการกันเอาไว้ก็เป็นไปได้ เดี๋ยวเราไปคุยเรื่องนี้กันผ่านช่วง ECON Focus โดยธนาคารกรุงเทพครับ การส่งออกไทยปีนี้มีลุ้นมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวคุยกับคุณธราวิทย์ประโยชน์วิบูลย์นะครับผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินจากธนาคารกรุงเทพนะครับอยู่ในสายแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณบอสคะ เรามีรายงานจากกระทรวงพาณิชย์นะคะว่าการส่งออกของไทยในเดือนพฤษภาคมเนี่ยเริ่มกลับมาเป็นบวกแล้วก็เติบโตได้นะคะ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว พลิกกลับมาเกินดุลครั้งแรกในรอบ ห้า เดือนด้วย มูลค่าก็ทำสถิติด้วยนะคะ เราประเมินตัวเลขนี้ยังไงบ้างคะ
ครับจริงๆเราเรามองนะครับว่าการส่งออกเดือนที่ผ่านมาตัวเลขนี้ก็ถือว่าดูดีเลยนะครับส่งออกเนี่ยโตมาราวบวกประมาณ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนอะส่วนนำเข้าเนี่ยก็ลงมาเหลือ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นตัวเลขที่ลดลงมานะครับมันเลยกลายเป็นว่าภาพของเราตอนนี้เกินดุลมาประมาณห้าร้อยกว่าล้านนะครับถือว่าเป็นครั้งแรกเลยซึ่งซึ่งโดยภาพรวมที่ดีที่มันเกิดขึ้นนะครับมันเกิดจากการขยายตัวของประเทศคู่ค้าของเรา
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นช่วง high season ของการส่งออกสินค้าเกษตรแล้วก็ตัวอุตสาหกรรมนะครับซึ่งสินค้าเกษตรเนี่ยถือว่าเป็นตัวชูโรงเลยครับเพราะว่าถือว่าเป็น high season ซึ่งการส่งออกของรอบเนี่ยโตมาประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเดือนก่อนซึ่งซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเดือนที่ผ่านมาการส่งออกทุเรียนของบ้านเรานะครับก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเพราะว่าเพราะว่าในช่วงเวลาสิบปีที่ผ่านมาครับไอตัวทุเรียนเนี่ยก็คือโตมาประมาณสิบเท่าตอนนี้ market share บ้านเราครับก็อยู่ราวประมาณ
อ่าฮะ ครับ
เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยก็ถือว่าเป็นปัจจัยบวกสำหรับเดือนที่ผ่านมานะครับประกอบกับภาคของยางพาราเนี่ยก็ถือว่าโดยรวมยังไปได้ดีนะครับโตต่อเนื่องมาเจ็ดเดือนแล้วเราประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโดยทั้งหมดห้าเดือนที่ผ่านมาครับโดยภาพรวมเนี่ยการส่งออกเกษตรแล้วก็พวกอุตสาหกรรมเกษตรนะครับขยายตัวมาราว
ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราก็ถือว่ามองแล้วก็ถือว่าดูดีนะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุตสาหกรรมนะครับเครื่องคอมพิวเตอร์หรือว่าเครื่องโทรศัพท์นะครับก็ถือว่ายังยังยังถือว่ายังมาอย่างต่อเนื่องนะครับก็เลยกลายเป็นว่าการเติบโตของประเทศคู่ค้าอย่างเช่นฝั่งจีนมาเลหรือเกาหลีเนี่ยก็คือเราก็ได้รับอานิสงส์จากตรงนี้ไปค่อนข้างที่จะเยอะครับครับผม
เออสินค้าเกษตรมันอาจจะมีความเกี่ยวข้องเรื่องของ crop เรื่องของฤดูกาลแบบนี้แนวโน้มที่เหลือของปีเราจะรักษาระดับการเติบโตต่อเนื่องได้มากน้อยแค่ไหนฮะ
จริงๆความเสี่ยงนะครับคือเราก็มองว่าการส่งออกเกษตรเนี่ยจริงๆมันก็มีความเสี่ยงในแง่ของภาวะภัยแล้งหลังจากนี้
ครับ
นะครับแต่เราก็ยังมองว่าโดยภาพรวมการส่งออกเนี่ย เออเราผ่านจุดต่ำสุดมาแล้วแหละแล้วหลังจากนี้ครับมันคงเป็นภาพที่ดูดีขึ้นเรื่อยๆซึ่งตัวชูโรงหลังจากนี้เราก็มองว่าธุรกิจกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับน่าจะเป็นตัวชูโรงที่จะทำให้ภาพเนี่ยมันดูดียิ่งขึ้น
ครับ
นะครับแต่ว่าในแง่ของธุรกิจ textile หรือว่าในแง่ของตัว chemical product ครับมันก็ยังมีความเสี่ยงที่จะหดตัวอยู่จากจากตัว demand ที่หายไปผมยกตัวอย่างเช่นฝั่งจีนเองในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมาครับเขาก็มีการทำ self dependence มากขึ้นก็คือมีการสร้างโรงงานพวก chemical product ของเขามากขึ้นเพราะว่าก่อนหน้านี้เรามีการส่งไปหาจีนค่อนข้างเยอะแต่หลังจากนี้ครับจีนเขาก็คือจะมี supply ที่มันเกิดขึ้นจากตัวเขาเองก็เลยทำให้ตัวภาพ chemical product หลังจากนี้ครับก็มีความเสี่ยงที่จะหดตัวหลังจากนี้นะครับ
ค่ะ ถ้าเรามองเนี่ยนะคะภาพลักษณะนี้เนี่ยนะคะกับภาพของการค้าโลกในช่วงครึ่งปีหลังล่ะคะ เพราะว่ามีการประเมินเหมือนกันว่าหลายๆประเทศทั่วโลกอาจจะเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจชะลอตัว เรามีมุมมองยังไงบ้างคะ
โดยส่วนตัวผมมองว่าปัจจัยบวกหลังจากนี้นะครับก็คือภาพการลงของอัตราดอกเบี้ยของธนาคาร เอ่อของตัวธนาคารกลางทั่วโลกนะครับเราจะเห็นแล้วล่าสุดเนี่ยทางฝั่ง อี ซี บี เองหรือฝั่งสวิสเองเนี่ยเขาก็มีการลดอัตราดอกเบี้ยลง
ครับ
แล้วก็มองว่าช่วงปลายปีนี้ quarter สาม quarter สี่อะครับเราอาจจะได้เห็นหลายๆประเทศอะครับเริ่มมีการลดลงของอัตราดอกเบี้ยตรงนี้ต่อรวมถึงทางฝั่งสหรัฐด้วยซึ่งถ้ามีการลดลงของดอกเบี้ยจริงๆอะครับผมมองว่า activity ที่เกิดขึ้นในแง่ของเศรษฐกิจอะครับมันจะกลับมาดูดีขึ้นและมันก็จะส่งผลให้ตัวประเทศเราอะครับได้รับอานิสงส์จากการขยายตัวจากประเทศคู่ค้าต่อไปอะครับอันนี้คือปัจจัยบวกปัจจัยแรกเนอะส่วนปัจจัยบวกที่สองเนี่ยอย่างเหมือนอย่างที่ผมแจ้งไปว่าเอ่อเดือนที่ผ่านมาครับตัวตัวเลขการฟื้นตัวของประเทศคู่ค้าเนี่ยมาค่อนข้างดีเลยอะครับเช่นจีนเนี่ยเรา export บวกเพิ่มไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเทียบฝั่ง ซี แอล เอ็ม วี เนี่ยบวกมา สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฝั่งเอเชียเนี่ยบวกประมาณ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตอนนี้ตัวเลขเริ่มกลับมาเห็นชัดว่าดูดีจริงๆแต่ยังไงก็ตามครับเรายังมีภาพ concern คือในแง่ของ geopolitical risk นะครับก็คือความไม่แน่นอนที่ยังเป็นสิ่งที่ต้องจับตาดูหลังจากนี้ในแง่ของภาพของสงครามคือเราก็กังวลว่าประเด็นสงครามตอนนี้มันแค่เงียบไปแต่ว่ามันยังไม่จบนะครับสมมุติว่าถ้ามีประเด็นตรงนี้กลับขึ้นมาเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อตัวราคาน้ำมันแล้วก็ตัวค่าขนส่งซึ่งโดยเฉพาะการเดินเรือแถบฝั่ง Middle East ครับผ่านช่องแคบฮอร์มุสเนี่ยคือเราก็กังวลว่าถ้าตรงนี้กลับมาจริงๆเนี่ยก็อาจจะเป็น burden สำหรับภาพการส่งออกบ้านเราไปยังทางฝั่ง Middle East ได้อะครับ
ครับ
ครับ
ถามเรื่องค่าเงินบ้างดีกว่า เราประเมินยังไงบ้าง แล้วก็ถ้าเป็นผู้ประกอบการนำเข้าส่งออกเรามีคำแนะนำยังไงบ้างครับ
เออเราต้องเรียนแจ้งนี้ครับว่าความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนด้วยสกุลเงินหลักดอลลาร์เนี่ยยังมีความผันผวนสูงอยู่นะครับเพราะว่าเศรษฐกิจของทางฝั่งสหรัฐแล้วก็ fundamental ของเขาเนี่ยยังถือว่าค่อนข้างที่จะเปราะบางอยู่ซึ่งตอนนี้ทาง market อะครับก็มีการลดระดับความ aggressive ที่เฟดจะลงดอกเบี้ยเดิมเนี่ยลง สามถึงสี่ ครั้งตอนนี้เหลือแค่ครั้งเดียว
ครับ
นะครับก็เลยทำให้ภาพ dollar index เนี่ยยังแข็งค่าอยู่ก็เลยส่งผล positive กับฝั่ง export เพราะว่าตอนนี้บาทค่อนข้างอ่อนนะครับแต่ถ้าเฟดมีการลงดอกเบี้ยจริงๆช่วงปลายปีนี้ครับตรงนี้อาจจะมีความผันผวนต่อที่บาทจะกลับมาแข็งค่าได้ ทางฝั่งเราเองเราก็มองว่าเออถ้าฝั่งผู้ประกอบการทางฝั่งผู้ประกอบการนะครับหันมาใช้ตัวภาพ local currency มากขึ้นกับผู้ค้าเนี่ยก็จะสามารถช่วยลดความผันผวนจากความไม่แน่นอนของค่าเงินในส่วนนี้ได้
อืม
นะครับหรือการใช้ financial tools ในแง่ของของการจองธุรกรรม เอฟ เอ็กซ์ ล่วงหน้าหรือการใช้ เอฟ เอ็กซ์ option เนี่ยก็จะสามารถ diversify ความเสี่ยงในส่วนนี้ได้ครับ
ครับ เรามองกรอบค่าเงินไว้สักประมาณเท่าไหร่ฮะ
ค่ะ
ตอนนี้เรามองไว้อยู่แถวๆประมาณ สามสิบหกจุดสอง ถึง สามสิบหกจุดแปด นะครับก็ยังเป็นภาพที่ถือว่าอ่อนค่าอยู่นะครับ
อ่าโอเคได้ครับเดี๋ยวลองฝากข้อมูลนี้ไปกับทางผู้ประกอบการแล้วก็คนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของค่าเงินอยู่นะครับวันนี้ขอบพระคุณคุณธนาวิทย์นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเดี๋ยวก็ยังต้องลุ้นกันนะครับอีกหลายเรื่องแต่ก็แนวโน้มดูดีขึ้นมาในเรื่องของการส่งออกตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนะครับเดี๋ยวรู้ว่าจะมีพระเอกตัวอื่นก็คือช่วงกลางปีเนี่ยเป็นสินค้าเกษตรเป็นทุเรียนแบบนี้นะฮะแต่เราก็คาดหวังว่าบรรดาสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยจะยกระดับขึ้นมาเพื่อประคองการส่งออกของไทยในช่วงที่เหลือของปีด้วยนะครับวันนี้ก็เป็นประเด็นที่คุยกันผ่านช่วง ECON Focus